แล้วรู้ว่าชอบหมี ใช่เธอไม่ชอบคน
ออมมี่ครับ แต่งงานกับโด่งนะครับ
โอ้แม่เจ้า ออมทำอะไรไม่ถูกเลยเหรอ
มีแหวนมาให้ด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ
แหวนนี่แบบ
แหวนครับสี่ร้อยวงครับ
แหวนค่ะ
รีแลคคุมะเป็นหมีที่ออมชอบมากเพราะแบบว่า
อาจารย์ แหวนสี่ร้อยวงครับ
แหวนเนี่ยมีสี่ร้อยวงออมมี่หมุนออกมาได้เลย นี่ ผม
อุ้ย
รักออมมี่นะ
ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ย คือผมเจอคนมาเยอะแยะมากมายนะครับแต่ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงคนเดียวครับที่ผมขาดเขาไม่ได้ครับ
มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอบคุณมากที่เขาดูแลออมเป็นอย่างดี แล้วก็ออมก็เชื่อว่าจากหลังจากวันนี้เป็นต้นไปก็จะยังดูแลกันแบบนี้ค่ะ ไม่ก้อย
ก็แหวนนี้ ให้ออมมะไม่มีคนอื่นใส่ได้แหละมีออมมี่ใส่ได้คนเดียว
เอ อาจารย์
ครับผม
เรียนว่าดัดจริตจังเลยนะคะ
รักออมมี่นะครับ
เอ
ว้ายเอาอีกแล้ว หนูคะแล้วหนูจะมั่นกันเมื่อไหร่แล้วแต่งเมื่อไหร่อย่างไรคะ
ค่ะ อ๋อ ตอนนี้เลิกมั่นก็ได้แล้วค่ะ เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ
อาจจะไม่ทำแบบไทยนะครับผมก็จะแต่งตัวเป็นจีนเลยแบบสไตล์แบบเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อะครับ
ป๊าป๊าออมเองเนี่ย ตอนแรกเลยที่เขารู้ว่าคนนี้มาจีบ เขาพูดกับออมเลยว่า ห้ามเป็นแฟนกับคนนี้เด็ดขาด
ภาษาจีนของเธอจีนแต้จิ๋วหรือเปล่า
แต้จิ๋วค่ะ
เหรอคะป๊าป๊าพูดไงไม่นะที่ไก่ตาบอบอเองฮ่า สีหมีสีออกสีสีสีฮอฮอว่าใจเลยว่าใจเหรอเม้งตามมีแค่ว่าใจเหลีย
ซีมี สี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  เหมือนอาม่าหนูเลย
ว
เออ ใช่คือเพราะว่า ไม่ไม่ไม่
ทำไมไม่เหมือนอากง
หนูหมายถึงว่าพูดเหมือนอาม่าหนูเลยค่ะ แต่ไม่ใช่ว่า
พอมั่นเสร็จจะขอขึ้นห้องนอนอุ้ย
ผมขอเคลียร์กับคุณพ่อเลยนะครับผมยังไม่เคยได้ขึ้นไปห้องนอนของคนที่ผมจะมั่นเลย จีบมานานขนาดนี้เมื่อไหร่จะได้มีโอกาสขึ้นไปดูห้องนอนข่องออมมี่
เน
ต้องแต่งงานแล้วเท่านั้น
บ้าง
เธอ
ตอนนั้นผมอธิษฐานเลยนะขอให้ผมได้อยู่กับผู้หญิงคนนี้ตลอดไปครับ
หนูง่ายๆขอให้เหมือนเดิม
เดียนก็อยากจะเปิดเพลงนี้ให้คุณจังเลยนะคะขอให้เหมือนเดิมของครูเอื้อสุนทรสนานนะคะ
อืม
ก่อนจากกัน คืนนั้นสองเรา แนบซบเนาเข้าคอพอพลอดพี่ลม
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณ
โอเค ขอให้เหมือนเด
คนิดังนั่ง
มโอ
ครับ
เคลียร์ที่ช่อง starmax แซบทั้งช่องกดง่ายจำง่ายหมายเลขสิบสอง
เคนะคะขอบคุณ
ก่อนจากกัน